ถอนคำพูด
ตอนเขาพูดเรื่องไหนครับ
นายกส้มหล่นค่ะ
ท่านวิโรจน์เขาไม่ได้พูดดิ
พูดค่ะ
เราพูดเหรอฮะ <laughs> มาอีกคน ท่านวิโรจน์เอาคำพูดของเขามาพูดต่อใช่ไหมครับถอนท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ ท่านวิโรจน์ครับ พูดกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ท่าน
ผม
ประธานที่เคารพครับ
ครับ
ผมขอประท้วงครับ
ไม่ต้อง
ท่านสรัสนันครับให้ท่านสรัสนันถอนคำว่าส้มหล่นเพราะท่านพูดเยอะที่สุดในสภาแล้วครับตอนนี้
ประท้วง ไม่เอาคนละเรื่องเลย คนละเรื่องกันนะเขาพูดอย่างนั้นนะถ้าพูดนิดเดียวนะครับท่านวิโรจน์แล้วเดี๋ยวเรายังมีอีกหลายเรื่องนะครับ ท่านบอกว่า ท่านเพียงแต่เอาคำพูดของคนอื่นมาซ้อนอันนี้ขอถอนไปด้วยนะครับท่านวิโรจน์นะครับ เอาความกรุณาครับเดี๋ยวจะฟังท่านนายกดีกว่า
ท่านประธานครับท่านประธานครับ
ครับ
ครับผมวัฒนาสัมปโสสกลนครเพื่อไทย ผมประท้วงท่านประธานด้วยนะครับท่านประธานต้องนะครับควบคุมการประชุมแล้วก็ประท้วงผู้ที่
ก็กำลังควบคุมอยู่ครับ
ขออนุญาตเอ่ยนามครับท่านวิโรจน์นะครับ
ไม่เอาครับ
ซึ่งจริงๆแล้วสภาแห่งนี้นะครับท่านประธาน ผมก็ได้ยินข่าวนะครับตอนแรกบอกว่า จะอภิปรายสร้างสรรค์นะครับผมว่า
พอแล้วครับท่าน
นะครับ
นะครับ
นิดเดียวครับท่านประธานนิดเดียว
เดี๋ยวก็เป็นการประท้วงกันไปตลอดนะครับ
มันต้องประท้วงนะฮะท่านประธานเพราะว่ามันเสียหายนะฮะท่านประธาน
ท่านวิโรจน์ท่านจะเกี่ยวกับ เดี๋ยวผมกำลังท่านขอท่านวิโรจน์
ผมให้เกียรติทางน้องๆนะฮะประเด็นนี้จริงๆอยากให้ท่านวิโรจน์ถอนซะนะเรื่องนี้
ของน้องๆนี่จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันก็จะได้จบจะได้เดินต่อ
ท่านประธานที่เคารพครับท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ เห็นไหมครับ
ผมขออนุญาตประท้วงท่านพัฒนาครับ
เอาแล้วครับ
เรียกผมน้องๆผมไม่เคยมีพี่ชายสันดานแบบนี้ครับ
พอแล้วไม่เอานี่เห็นไหมท่านต้องถอนแล้วไม่ได้นะครับคราวนี้ ทางวิโรจน์ต้องถอนแล้วนะครับส้มหล่นในนั้นยังไม่สำคัญ
ผมอย่างนี้ท่านประธานไม่เป็นไรฮะท่านพระท่านวิโรจน์นะครับ
ท่านไปว่าเขาท่านสันดานไม่ได้ครับ หยุดนะครับ ไม่ให้ใครพูดแล้วนะครับ ท่านวิโรจน์ท่านต้อง ถอนคำว่าสันดานนะครับ
ผมเคารพท่านประธานครับผมขอถอนคำว่าสันดานผมขอแก้เป็นว่าผมไม่เคยมีพี่ชายแบบนี้ก็แล้วกันครับ
ครับนะครับ